โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ในเกม Farm Simulator เดี๋ยวพามาตัดไม้กัน ต้นไม้นะครับพอดีว่ามันเกะกะทาง เกะกะทางมาก ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> พอดีว่าผมแบบ ใช้เลื่อยไม้ตัดแล้วมันล้มกลางทางครับ ก็เลยแบบ ต้องมาจัดการเอง อันนี้ก็ไปซื้อรถมานะครับเดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้ตัดใส่รถเลยนะทุกคน ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะก็ตัดมั่ว มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค รถนี้แรงมากนะก็เลย วิ่งข้ามต้นไม้ได้สบาย โอเคมันน่าจะยาวเกินไปตัวนี้ยาวเกินไปครับเดี๋ยวผมตัดออกก่อน เรียบร้อยอีกท่อนหนึ่ง อีกท่อนหนึ่ง สวย โอเคท่อนนี้ก็น่าจะแบบ เอาขึ้นไหวแล้วนะ น่าใช้มือเอาเพราะว่า <laughs> รถมันยากนะ โอเคใส่ไป ตัวที่สอง ใส่ไปครับ ตัวที่สาม ถ้าตัวที่มันไม่หนักมันก็จะใช้มือยกได้นะแต่ถ้าตัวหนักก็แบบ ไม่ไหวเหมือนกัน ไม่ว่าจะตัดท่อนสั้นก็ตามมันใหญ่อะทุกคนต้องใช้รถแล้วทีนี้ ใช้รถลำยากมาก เลยเนี่ยไม่ไหวฮะต้องไปซื้อคันใหม่ฮะเป็นรถตักแทนโอเคเดี๋ยวไปซื้อไป โอเคนี่เดี๋ยวใช้คันนี้ไปซื้อเลย อันนี้เป็นมอดนะครับรถนี้เป็นมอด โอเคมาถึงแล้ว คันนี้วิ่งได้เร็วมากนะเป็น90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยโคตรแรงนะครับ นี่คันใหม่เป็นไงมันก็แบบมีเงิน92 ล้านนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โกงนะผมไป ดาวน์โหลดโปรไฟล์เขามานะครับ อันนี้ผมไปดาวน์โหลดโปรไฟล์เขามามันก็มีเงินแล้ว ง่ายๆ โอเคจอดมานี่ โอเคเดี๋ยวขอกลับก่อน โหปาดหน้าว่ะ โอเคถึงแล้ว ลงก่อน ระดับ professional เป็นทั้งพ่วงทั้งเทรลเลอร์นะผม ลง mod เอา ถ้าใครอยากลงให้ลง mod อะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะไปหามาให้นะ ไอตัวนี้มันยาวเนี่ยผมจะตักได้หรือเปล่า จะเอียงวะนี่ โอเคเอาขึ้นมันเหมือนจะเอียงเลยทุกคน น่าจะต้องตัด โอ้ยาวกว่ารถอีก โอ้ รถสาดเลยเมื่อกี้ไม่ไหวไม่ไหวชนชนชน โอเคเดี๋ยวผมตัด โอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาใจเย็นรถ โอเค กลางกลางหน่อยนิดนิดคีบไปเลย โอเคกลางละเอ้ยจะตกอีกละ เหี้ย มันขึ้นไม่ได้อีกแล้วชนรถอะ มันต่ำเกินไปหรือเปล่า หรือว่าน่าจะต้องออกรถอีกคันนะ <laughs> เป็นคันที่มันไว้จับโดยเฉพาะเลย คันนี้แม่งไม่ได้ แค่นี้ก็น่าจะยาวเกินอีกแหละ เดี๋ยวตัดสักนิดนึง โอเค ถอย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  คีบตรงนี้ไปติ๊ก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  น่าจะได้นะเดี๋ยวผมลองดูอีกครั้งหนึ่ง เอียงอีกละ ขยันเอียงยังวะ มันไม่ล็อกไม่แน่นเอ้ย จะเข้ารูอยู่แล้วเชียว มันออกนะครับผมว่าน่าจะต้องซื้อคันใหม่แล้วนะเดี๋ยวลองอีกสักอัน โอเคครับอันนี้ก็คือผมตัดสินใจซื้อคันใหม่มาเลยนะทุกคนมันเสียเวลามาก เรามีเงินเยอะครับก็จะซื้อคันไหนก็ได้เนาะ ก็ธรรมดาครับ อันที่จริงผมก็อยากได้ เกมเวอร์ชันตัวใหม่นะ2023อ่ะไม่ก็2019แต่ เดี๋ยวเก็บงบก่อนทุกคน เก็บตังค์ก่อนนะ ได้ปะดิ จะจับได้ปะดิ เดี๋ยวลองดู ง้างมา คันนี้น่าจะจับได้นะเพราะว่ามันเป็นเอาไว้จับไม้โดยเฉพาะเลย คันเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรเหมือนกัน โอเคมาละ ขึ้นโคโคสูง ไอ้สุดๆ ผิดทาง มันเหมือนจะหล่นเลยนะ ถ้ามันหล่นลงมาทำไงวะ โอเคน่าจะตรงแล้วนะแล้วก็ยืดลงมานิดนึงเอ้ย เอียงแล้ว ใช้รถพวกนี้ไม่ค่อยเป็นนะมันขับยากเอ้ยตกแยะ ไอชิบหาย เดี๋ยวลองอีกอันนึง โคตรนานนะมันขับยากแล้วทุกคน มันค่อนข้างแบบจะซับซ้อนมันเหมือนงูเลย รถมันก็อะไรก็ไม่รู้ มันไม่คุ้มนะผมว่าเกี่ยวข้าว มันได้ดีกว่า ทำการเกษตรอะเห็นไหมรถเห็นรถเกี่ยวเข้ามาข้างหลังอะเกี่ยวอะมันจอดอยู่ พอดี อยากลองตัดไม้ดู เดี๋ยวอยากลองตัดไม้ก็เลยจอดรถคันนั้นไว้ก่อนพักการเก็บเกี่ยวไว้ก่อน อันนี้จริงก็มีข้าวมีอะไรขาย ก็คือผมเล่นเอาสนุกเฉยๆนะ เพราะว่าเงินก็มีเยอะแยะแล้ว มันก็ ถามว่าเงินเยอะแยะมันก็คือมันไม่ใช่ภารกิจอ่ะ มันจะสนุกตรงที่แบบเราลงหมดเยอะอะไรประมาณนี้ลงรถแล้วก็สามารถซื้อได้เลย เดี๋ยวคีบมันเล็กบ้าง นี่ได้ไปแล้วหนึ่งท่อนท่อนที่สอง ผมน่าจะเก็บไม่หมดนะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างนานนะเดี๋ยวเอาไป อีกแค่พอโล่งถนนก็พอเนาะ เพราะมันใช้มือไม่ได้มันหนัก แท่นยาวแล้ว ปล่อยลงไปเลย โอเคเดี๋ยวขับไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้น่าจะจับได้อยู่นะ ผมตัดครึ่งแล้วไปแล้วเตรียมไว้แล้ว โอเคตรงแล้วไปตรงนี้แหละ อีกอันหนึ่ง อันนี้มันคีบเห็นไหมมันตัวนี้มันจะคันนี้มันจะคีบแน่นมาก อันนี้เหมือนอีกคันรถอะไรไม่รู้ขายทิ้งไปแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยเอียงเลย ใส่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเอาแค่มันใส่ได้ก็พอ ใส่อันอัวนี้โยกมากเลย โคตรโยก คือใส่อีกตัวหนึ่งใส่ตัวนี้ได้แล้วก็ไปใส่อีกตัวเล็กนั่นนะเอามาใส่แล้วก็น่าจะเอาไปขายแล้ว รถเริ่มติดแล้ว แต่ก่อนหน้านี้รถมันติดยาวกว่านี้นะ รถแม่งเขาก็รอนะไม่มีธุระแล้วไง โอเค จับอีกอันหนึ่ง ตัวนี้น่าจะง่ายอยู่มันเล็กเอ้ยอ้าว ตัวเล็ก แม่งกลับซะงั้น ลงได้อยู่ โอเคตรงแล้วตรงแล้ววางเลย ไม่เป็นไรนะแบบนี้ก็เอาละ ใส่ไปเลยอะ มันจะตกวะน่ะ อยู่นะเดี๋ยวเอาไปรถไปเก็บวันทุกคน โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรามามัดกันก่อน ดึงหนึ่ง ดึงสองดึงสาม แล้วก็ตึงไว้มันน่าจะไม่ตกนะเพราะว่าผมรัดไว้ละ ถ้าชีวิตจริงน่าจะแบบไม่เดือ เนี่ยสายด่านเราคันเหลืองนี้สแกนเนีย ไป อันนี้วิ่ง80แต่ก็โอเคอยู่นะผมว่ามันสวยดีนะ ลักษณะล้อลักษณะอะไรค่อนข้างสวยเลย นี่ถึงจุดขายแล้วนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อย่าลืมนะครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างหรืออยากให้ลง mod อะไรคอมเมนต์